คนเอ๋ย ฟินมาก สุดๆ มีแกงฮังเลแบบเหลือเมื่อวานเหลือไข่แบบฟองหนึ่ง แล้วก็มีปลาซิว แกงปลาซิวแบบผัดแห้งๆผัดเผ็ดแห้งๆมีผักนิดนึง ชะอมไปเก็บมาจากหลังบ้าน อร่อยมากโอ้ไม่ได้เอาช้อนกลางมา เดี๋ยวไปเอาช้อนกลางมาแบบ แกงไข่อร่อยมาก กินไม่เบื่อเลย โอ้โหน่ากินมากทุกคน ให้ดู คั่วแห้งๆ อุ๊ยถูกใจมาก อร่อยมาก ช่วงนี้ปลาซิวเยอะมากที่ตลาด หน้าฝนอะเนาะ น้องสาวดูจังไง อร่อยมาก ใช้คำว่าอร่อยจะเปลืองมากกับข้าวบ้านๆแบบนี้แหละ เจริญอาหารได้สุดๆ
ไอ้ดอกครับ แต่เสื้อผ้าอยู่ กูอาบน้ำยังไงกูไม่ได้ยินเสียงน้ำแล้วทีเลย
เหมือนผักจะน้อยไป ปลาซิวปลาสร้อยที่ตลาดนะคะ ไปหาซื้อกันได้ ไม่รู้ราคาไม่รู้กิโลเท่าไหร่หรือว่าขายเป็นยังไงนะคะ บางทีเขาก็ขายเป็นกระป๋องบางทีก็ขายเป็นกิโล ไปหาดูได้ตลาดตอนเช้าสังขบุรี